หลังรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คดีทุจริตจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมถึงพรรคพวกศาลฎีกาพิพากษาให้ทุกคนจำคุกหมด ทุกคนเดินไปศาลหมด แต่ยกเว้นคุณยิ่งลักษณ์กลับหายไป ยิ่งลักษณ์หนีไปก่อนหน้านั้นแล้วสองวัน แต่ดันกลับหลอกให้พรรคพวกคือบุญทรงกับภูมิว่าเดี๋ยวเจอกันที่ศาลในความเป็นจริงแล้วหนีไปหาฮุนเซนที่กัมพูชาเรียบร้อยแล้ว ยิ่งลักษณ์วางแผนอย่างดีสลับสับเปลี่ยนรถถึงสามครั้งตั้งแต่เช้าวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึงช่วงที่ออกไปทางด่านชายแดนด้านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว รอบสุดท้ายอาศัยรถกระบะปริศนาอีกคันหนึ่งมารับออกจากไทยไปกัมพูชา ประเด็นสำคัญคือมีวิทยุสื่อสารแจ้งเจ้าหน้าที่บริเวณชายแดนเปิดทางให้ วี ไอ พี ออกได้โดยไม่ต้องตรวจสอบทำให้เธอข้ามแดนได้สำเร็จ ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงให้สัมภาษณ์บอกว่ายิ่งลักษณ์เดินทางออกจากประเทศไทยหนีไปกัมพูชาได้แบบสะดวกโยธินโดยมีใบสั่งใบสั่งจากใครครับนาทีนั้นเนี่ยไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าสามปออีกแล้วหรือว่าทักษิณโทรศัพท์มาเจรจากับใครคนใดคนหนึ่งในสามปอให้น้องสาวตัวเองออกไปเถอะเพื่อแลกกับอะไรผมก็ไม่รู้เดือนนั้นวันนั้นสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบคสช.ยังมีอำนาจเต็มอยู่กลับมีวิทยุสื่อสารแจ้งเจ้าที่บริเวณชายแดนให้บอกให้เปิดทางให้ วี ไอ พี ออกตอบผมหน่อยสิใบสั่งจากใคร